แหนแดงกับไข่ผำนะครับ แหนแดงกับไข่ผำไปเบิ่งวิธีเลี้ยงแหนแดงเพิ่น แหนแดงนี่ตอนมันบ่ทันแดงคือมันเขียวเนาะ ตอนมันสุกแล้วมันก็แดงบ่จังว่าแหนแดง บ่เข้าใจ อ่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวพร้อมด้วยท่าน อาหารหยังครับอาหารแหนแดงบ่
ลำอ่อน
ลำอ่อนค่ะลำอ่อน
ลำอ่อนสามบอก
หาโลค่ะ
ห้ายูเรียสาม
เรียสาม
ลำอ่อน ห้ากิโล
ลำอ่อน
สามโล
ยูเรียสามโล น้ำตาลบ่ครับ
ขาวครึ่งโล
ปูนขาวครึ่งโล อ๋อระบบนี้เลยเนาะ ขอโทษครับ
เอาทาเองลากออกเลย
น้ำยาเลี้ยงรากนะบ่ครับ
หัวหน้าการเขาเป็นอินทรีย์เขาใส่ขี้งัวแทนปุ๋ยเดี๋ยวบ่คะ เอาใช้ขี้วัวแทนเนาะ ค่ะห้ากิโล
ยูเรียมันไวดีเด้
ปุ๋ยหน้าใช่ไหม
แต่ว่า
ปุ๋ยหน้าคืออย่าง
ปุ๋ยหน้าหนึ่งกิโลบุ้งที่การหนึ่งที่น้ำตาล
ปุ๋ยหน้าถูกนะคะ
สูตรเสมอสิบห้า
ยูเรียสาม
เราต้องใช้ถุงกรองค่ะเพราะว่ามันจะมี
มีลำอ่อนหากิโลยูเรียสามกิโลปูนขาวครึ่งโลแล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้า
อาหาร
เห็ดไรแดงเลี้ยงไรแดง
อาหารไรแดง
เอาเอาไรแดงมาเลี้ยง
โลนึงมันบ่
ไม่ไม่มันจะเกิดเองไม่ใช่เหรอ
เราจะเติมน้ำเขียวค่ะเราเอาหัวเขียวน้ำเขียวมาลง แล้วเราที่นี่พอมันเริ่มเขียวเราก็เอาหัวเขียวไม่แดงลง
เอามาให้มันกดนั่นแน่ เอาถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ก็ต้องกดเดี๋ยวมันเนี่ยเนี่ยกดเนี่ยเอาถ่ายไปเลยเอา
เอาพอลูกปลานี่ควรจะให้กินไรแดงแต่ว่า
อ๋อนี่ไรแดง
ปลาตะเพียนนี่ต้องกินไข่แดงก่อนเพราะว่าปากมันหน่อยแห้งพวกนี้จะเหมาะสำหรับลูกปลาที่มีขนาดใหญ่
อ๋อ
คนที่โศกนวลจันทร์ปลานิลอย่างนี้กินได้ ลูกปลาดุกนี้กินได้ แต่ลูกปลาตะเพียนนี่ไม่ได้ ลูกปลาสลิดไม่ได้
อันนี้หัวเชื้อนี่หนูขอสี่จากโลเดี๋ยวบอก
นี่เอาไปยาง
เอาไปเลี้ยงสิเอาไปพ่อเหมือนกันหนูไม่มีหนูไม่มีหัวเชื้อ
ไรแดง
อืม
ตัวนี้มันมันมันไข่มันบ่ครับหรือตัวน้อยตัวอ่อนมัน นี่คันใหญ่มันสิลักษณะนี่บ่คือแมงงองแงงนี่บ่
ใช่
ใหญ่
อันนี้ไข่มันบ่คะ
ตัวมันเลย
บ่ตัวเล็กๆ
ตัวไรแดงเลยค่ะค่ะ
จุลินทรีย์
ตัวนี้ก็คือว่าก็แม่นอาจารย์หวง แต่ว่าถ้าเขาสิเลี้ยงซื่อๆบ่ได้ไปเฮ็ดฟาร์มเพาะบ่ต้องเอาไป
เออ
เพราะว่าเขาไปเตรียมบ่อแบบที่หนูสอนมื้อเช้านี่ก็เลี้ยงปลาได้แล้ว
ค่ะ
เพราะว่าปลามันรุ่นเนี่ยมันเหมาะสำหรับอนุบาลลูกปลาโตอ่อนไม่อ่อน
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ตัวน้อยๆนะ
ตัวนี้
อันตัวใหญ่
มาบ้างนี่มาบ้างนี่ใครถามกับ
กินบ่อิ่ม อาหารอาหารแหนแดงแล้ว เพราะอาหารไรแดงแล้วก็อาหารไข่ผำที่บัดนี้
ตัวนี้เป็นหยัง
ไรแดงครับ
นี่เหรอคะ
เออไรแดง แมงคือแมงงองแงงล่ะ
บ่หมายถึงว่าที่อันนี้คือ แม่เคยทำ ไก่ผำมันสิก่อนต้องกบ
อาจารย์คันมันเอาปลามาปล่อยสองสามตัวนี่แป้นแน่นอนครับ แป้น
ตัวนี้ด้าตัวนี้ด้า
ไรแดงครับ
เป็นบ่อนี่มีลาก ตัวนี้แหนแดง ตัวนี้เขาเอาไปปล่อยลงใส่บ่อเลยมันก็ขยาย
นี่ อันนี้คือแก่แล้วบ่ครับ
บ่แก่ค่ะ
บ่บ่ทันเต็มใบบ่ครับทันเต็มใบมัน
บ่ท่านถ้ามันแก่มันก็สิขึ้นใบ
แดงแดง
ขึ้นเป็นใบค่ะถ้าเขาไว้ในโฮมสีมันบ่แดง
ครับอืม
แต่ว่าถ้าเขาตากแดดแบบบ่พูดมันสีแดง
แดงอ๋อแต่พอไรแดงมันต้องตากแดด
ค่ะ มันแดงมันก็สิบ่บ่แข็งแรงมันก็สิแก่สิหยังมันก็สิตาย
ครับ ครับอืม
ค่ะ
แต่มันเขียวๆนี่ล่ะดิ
ใส่ใต้ต้นไม้หรือว่าที่ในเรือนเฮามันเป็นโฮมเป็นหยังใบ
อืม รักให้ป้าแน่ในลงในมันมาเฮาเลี้ยงอยู่บ้านเฮานี่บ่ได้ฟอกอากาศจังซี่ได้อยู่บ่
อืม
ได้ว่างไว้ซื้อไม่พอให้กับมั่งซื้อๆก็ยังถึง
อืม
เอาที่ดินใส่มาที่นี่ตัวนี้ไข่ผำไข่ผำนี่ก็เป็นอาหารใดคือกันค่ะ
อาหารคน
ทั้งคนทั้งปลา
ครับ
ค่ะ ทั้งคนทั้งปลาไข่ผำตัวนี้
ครับ มันมีประโยชน์หลายเด้เนาะมันเป็นสารสีเขียวนี่
ไข่ผำก็เอาแบบนี้เราไปลงเดี๋ยวมันก็แตกตัวนี้แหละ
ครับ ผมมักขนาดไหนปั๊บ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 
มัน เขาจะเอามาล้างปากแล้วมันเอามาปนกัน
อ๋อ
ตัวนี้แหน
ครับ
แหนแดง
ครับ
ตัวนี้ไข่ผำ
มันก็เลยแยกบ่ได้
พอเขาไปปล่อยลงสาเลยมันบ่เหลือปลามันกินหมดอาจารย์ถึงว่าให้พ่อไว้ข้างเทิงแล้วค่อยตักไปให้เพิ่น
ครับมันกินเบิด ครับ
มันขึ้นหลายเขาก็ตักไปให้มันอยู่หน่อยก็ให้อย่างอื่นก่อน
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
อ๋อถึกแดดแห้งมันก็สิเป็นการแก่
แดดแห้งบ่ได้โตข้างในนั่นบ่ค่อยถือแดดเห็นบ่ค่ะนั่นเขียวดี
แสดงว่าต้องตั้ง
เออคันถึกแดด
มันขยายเต็มเลย
ตั้งไว้ในใจโฮมใหม่คืออันนี้สวนในสวน
ถึงแดดแห้งก็บ่ดีมันแก่มันก็สิตาย
ตั้งตั้งไว้ใกล้ๆบ่อปลาเลยปัก
ตัวนี้
อันนี้ไข่ผำ
สากปักสาก
ตัวนี้ปักรัก บอค่ะตัวนี้ไข่ผำค่ะ
นั่นแหละถ้าให้มัน ไข่พามนี่เด้แม่มันแม่มันแม่มัน
เอาให้ลูกปลากินให้ปลากิน
บ่ต้องใส่ปุ๋ย
เอามาให้ลูกป้า
ใส่ ตัวนี้ใส่ปุ๋ยเม็ดก็ได้หรือปุ๋ยคอกก็ได้ตัวนี้บ่ต้องใส่ขี้ดินแต่ว่าแหนแดงต้องใส่ขี้ดิน
แรงหนึ่งได้ขี้ดินนำ
ตัวนี้บ่มีรากเลยนี่ตักไปแล้วก็แล้วแหม
อืมเป็นไข่
อืม
ไข่ไข่ไข่
เออ
แต่ว่าต้องใส่ปุ๋ยบอกว่าน่ะ
บ่ต้องใส่ดิน ใส่ปุ๋ย
ตัวนี้หัว ใส่ปุ๋ยค่ะใส่ปุ๋ยเม็ดก็ได้
ปรับสภาพน้ำ ปรับ เพื่อปรับ
หรือจะละลายปุ๋ยคอกลงก็ได้ค่ะ
เพื่อให้น้ำมีเพียงต้น
ตัวนี้
แล้วมี
เขาเฮ็ดบ่อพลาสติกเอาเขาบ่ได้กลน
โอ้บ่พลาสติกครับ
ค่ะตีเสาขึ้นมาแล้วก็ทำคานทำหยังข้างล่างสินะคะแล้วก็เอาพลาสติกมาตีแปะเลย
อืม
แบบนี้มันสิได้หลายกว่าบ่อบ่อซีเมนต์บ่อซีเมนต์มันหน่อย
อืม
อืม
แม่น
ซื้อเป็นม้วนเนาะ
เขาเฮ็ดแบบนี้ก็ได้ซื้อเป็น
ซื้อแบ่งกันเด้อ
แต่ว่าพูดถึงเฮ็ดแต่นี่แหล้วมันดี
ม้วนแล้วไปแบ่งกัน
เออไปแบ่งกันนะ ครับ
แล้วเราก็เพาะ
เพื่อๆเขาก็เอาไปขยงเย็บใส่น้ำก็ได้
เจ้าน่ะซื้อ
มันก็ตอกลักปักซื่อๆค่ะ แต่ว่าเวลา ระวังใหม่เด้อเวลาปูอย่าให้ไหม้แท่งทะลุลางคนก็เอากระสอบร่องสะกอน
มาก็จะเอากระสอบห้องข้างๆก่อน
ครับ
จะคอยเอาตัวนี้ปูลง
แต่ว่าเลี้ยงซ้ำนี่แล้วมันจังสิพ่อให้ป้ากิน
เขาต้องเลี้ยงไว้ก่อนถ้าเอาลงบ่อเลย
โอ้ยถ้าเฮาเลี้ยงไว้กินเฮาแล้ว
ได้ค่ะเขาต้องเลี้ยงไว้แบบนี้ อันนี้ลูก
คือ
แนะนำให้แยกบ่อไปเลย
บ่เว้าถึงว่าต้องเลี้ยงขนาด
วิชาแหนแดง
พ่อตักให้ป้ากิน
เอามือมาสวนเอามือไปสิเมื่อมา
คอยมันกำลังมั่งหาสิ
พอจะไงใส่ถุงไปจักหน่อยหนึงนะ แหนแดงนะ